เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าชาติเพื่อนบ้านเรียกคนไทยว่าอะไร แล้วคนไทยไปเรียกชาติเพื่อนบ้านว่าอะไรกันบ้าง งั้นวันนี้ เอส พี วาย มีห้าชื่อเรียกคนในประเทศอาเซียนเพื่อนบ้านไทยที่เรียกไม่เหมือนกัน แล้วแต่ละชาติจะเรียกไทยว่าอะไรไปติดตามกัน หนึ่ง คนไทย คนพม่าจะเรียกคนไทยว่าโยเดีย ซึ่งโยเดียก็มาจากชื่ออโยธยา หรืออยุธยา โดยความหมายของอยุธยานั้นหมายความว่า เมืองที่ไม่อาจต่อรบด้วยได้ หรือแผ่นดินของผู้ไม่มีวันแพ้ เมื่อชาวพม่าทำสงครามกับอยุธยา เขาก็มีการแก้เคล็ดโดยการตัดออ่างออก จากอโยธยาก็เลยกลายเป็นโยเดีย กลายมาเป็นแผ่นดินของผู้แพ้ และชาวพม่าบางส่วนก็ยังใช้ชื่อโยเดียเรียกคนไทยมาจนถึงปัจจุบัน กัมพูชาเรียกคนไทยว่า เสียม ซึ่งคำว่าเสียมนั้นก็ตรงกับคำว่าสยาม และเพิ่งมีการเปลี่ยนจากคำว่าเสียมมาเป็นคำว่า
ไทย
นั่นก็คือคำว่าไทยนั่นเอง คนลาวเรียกคนไทยว่า คนไทย ตามชื่อสัญชาติไทยเลย คนฟิลิปปินส์เรียกคนไทยว่า ตาองไทย หรือไต คนเวียดนามเรียกคนไทยว่า เหงยไทย หรือถ้าเรียกชื่อประเทศก็คือ ไทยแลนด์ คนมาเลเซียเรียกคนไทยว่า อรังไต หรือไต สอง กัมพูชา คนไทยเรียกคนกัมพูชาว่า กัมพูชา หรือบางทีก็จะมีคนเรียกชื่อว่าเขมรตามชื่อเดิม แต่ชาวกัมพูชาหลายๆคนไม่ชอบให้คนไทยเรียกตัวเองว่าเขมร ควรเรียกว่า khmer หรือกัมพูชา เนื่องจากว่าคนกัมพูชาหลายๆคนไม่ชอบถ้าเรียกเขมร มันจะดูเหมือนดูถูก เหยียดหยาม
นี่ขอฝากบอกคนที่ไปสำรวจภาษาไทยกับกัมพูชาค่ะทำไมต้องเรียกชาติหนูเขมรเขมรน่ะโอเคขอโทษนะพอดีหนูพูดภาษาเสียมไม่ชัดล่ะโกรธไหมยังไงรู้สึกยังไงบ้างหนูเรียกเสียมอ่ะเรียกกัมพูชากัมพูชาสิคะพี่ทำไมต้องเรียกเอ่อเขมรเขมรน่ะพูดดีๆแบบพูดแบบให้ดูฟังดีหน่อยก็ได้นะแล้วมาสะเอะตัวเองว่าเป็นคนสำรวจภาษาไทยกับกัมพูชาทำไมไม่เรียกกัมพูชาคะเรียกเขมรเขมรอย่างนี้เลยเหรอโอ้ย
ฉะนั้นเราควรเรียกชื่อคนกัมพูชาว่ากัมพูชาจะดีที่สุด
ทำไมต้องเรียกเอ่อเขมรเขมรน่ะ
คนลาวเรียกคนกัมพูชาว่า กัมพูเชีย แต่ก็จะมีบางคนที่ใช้คำว่า khmer คนเมียนมาเรียกคนกัมพูชาว่า
ကမ္ဘောဒီးယား။
ကမ္ဘောဒီးယား
คนฟิลิปปินส์เรียกคนกัมพูชาว่ากัมพูเดีย คนเวียดนามเรียกคนกัมพูชาว่าแคมพูเจีย คนมาเลเซียเรียกคนกัมพูชาว่าอรังกัมพูเจอ สาม ชาวลาว เพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าในภาษาอังกฤษเราสามารถเรียกคนลาวได้สองแบบนั่นก็คือลาวตามชื่อประเทศแต่ในบางครั้งเราจะเห็นว่าคนส่วนใหญ่นิยมใช้คำว่าลาวเชียนเนื่องจากว่าป้องกันการสับสนระหว่างเชื้อชาติและชื่อประเทศ คนกัมพูชาเรียกคนลาวว่าลาวหรือ
ប្រជាជនឡាវ ប្រជាជនឡាវ
คนเมียนมาเรียกคนลาวว่าลาอู คนฟิลิปปินส์เรียกคนลาวว่าลาโอสหรือมังกาโอนตาสลาว คนเวียดนามเรียกคนลาวว่าเงยลาว คนมาเลเซียเรียกคนลาวว่าลาโอส สี่ เวียดนาม โดยทางการแล้วคนไทยจะเรียกคนเวียดนามตามชื่อประเทศนั่นก็คือชาวเวียดนามแต่ก็จะมีบางคนที่เรียกว่าเหงียนก็เนื่องจากว่าปัจจุบันประชากรของเวียดนามกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีนามสกุลเดียวกันนั่นก็คือเหงียนป่าไปแล้วกว่า สี่สิบ ล้านกว่าคนที่นามสกุลเหงียนจึงทำให้คนไทยบางส่วนเรียกคนเวียดนามว่าเหงียนไปหมด นอกจากนี้ยังมีคนไทยกลุ่มน้อยเรียกว่ายวนหรือไม่ก็แก้ว คนกัมพูชาเรียกคนเวียดนามว่าชนชาติเวียดนาม
ជនជាតិវៀតណាម។
คนเมียนมาเรียกคนเวียดนามว่าเวียดนาม คนมาเลเซียเรียกคนเวียดนามว่า อรังเวียดนาม คนลาวเรียกคนเวียดนามว่าคนเวียดนาม คนฟิลิปปินส์เรียกคนเวียดนามว่า Vietnamese
Vietnamese.
ห้า ชาวพม่าหรือชาวเมียนมา คนไทยเรียกคนเมียนมาว่าชาวเมียนมาหรือคนเมียนมาแต่ก็จะมีชาวไทยบางส่วนที่ติดกับชื่อเก่านั่นก็คือพม่าก็เลยยังใช้ชื่อเก่าว่าคนพม่าแต่ทางที่ดีเราควรเรียกตามชื่อประเทศว่าชาวเมียนมาจะดีกว่า คนกัมพูชาเรียกคนเมียนมาว่า
ប្រជាជនមីយ៉ាន់ម៉ា
แต่บางครั้งก็จะใช้คำว่า
ភូមា
มาจากคำว่าพม่าเป็นชื่อเก่านั่นเอง คนลาวเรียกคนเมียนมาว่าคนเมียนมา คนมาเลเซียเรียกคนเมียนมาว่าอารังเมียนมา คนฟิลิปปินส์เรียกคนเมียนมาว่ามังกาตาโอซาเมียนมาหรือเบอร์มานิสซึ่งมาจากชื่อเก่าของพม่าในภาษาอังกฤษนั่นก็คือเบอร์มา เป็นยังไงบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับสาระความรู้ไปแบบจัดเต็มก่อนจะจากกันไปอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะจะได้เรียกชื่อเพื่อนบ้านถูกกันสักที
ทำไมต้องเรียกเออเขมรเขมรน่ะ
อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอส พี วาย ทำคลิปต่อไปด้วยล่ะอยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหนคอมเมนต์และดันกันมาให้สุดๆเผื่อๆคอมเมนต์ของเพื่อนๆอาจจะเป็นคลิปใหม่ของ เอส พี วาย ก็ได้ช่วย เอส พี วาย คิดคอนเทนต์ด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ